อันนี้คือ ผงชูรสนะครับ จะไปใส่ต้นมะละกอเขาบอกว่าใส่ผงชูรสแล้วมันจะดกนะ อันนี้เป็น จุลินทรีย์ สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี้มันจะมี ส่วนผสมของกะปิกับผงชูรส กับไข่อยู่แล้วนะครับผมจะใส่ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปใส่น้ำละลาย นี่ครับทำปีกว่าแล้วครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวนี้ ใส่ขวดได้ปีกว่าแล้ว นี่เป็นอาหารกบ นี่ก็ใส่ชูรสกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จะบอกว่า จะออกดกว่า รอดูจะดกจริง มันเขาว่าหรือเปล่า นี่ต้นนี้นะ ไม่รู้ตัวผู้หรือตัวเมียนะ แต่มันคล้ายๆอยู่ ต้องเอาน้ำใส่ ผสมน้ำ ราดบนต้น ดกไม่ดกเดี๋ยวค่อยดูกัน เดี๋ยวก็รู้ ว่าดกหรือไม่ดกนะครับ นี่จะมาเปลี่ยนน้ำกบด้วยนะครับ พอดึงจุกออก น้ำก็จะไหลออกนะครับ ไหนออกสิ ไหลออก สองตัวนี้ขึ้นมาอยู่บนสุดเลย มีกบตายตัวหนึ่งครับ โอ้เป็นอะไรตายวะเนี่ย โบ้ตัวยังอ้วนเลย ตายซ้ำ กัดกันต้นนี่กัดจนขาขาดเลยเนี่ย โอ้โห บ่อแม่พันธุ์ด้วยครับ รอยกัดกันนะครับนี่ กัดจนขาเป็นแผลนะครับร่องรอย โอ้โหตายเลย ฝังอะไรเนี่ย เจ้าฝังไว้โคนต้นนี้ครับ เดี๋ยวไว้นี่ก่อน ฝังไว้ให้เป็นปุ๋ย กบตาย บ่อแม่พันธุ์ตายไปแล้ว เดี๋ยวจะเอาลูกกบมาลงใหม่นะครับ ก็จะไล่ออกนู่นนะ ตายเลย เมื่อคืนฝนตกด้วยครับไม่ได้ก็เลยไม่ได้ให้อาหาร มันน่าจะกัดมันน่าจะหิวแล้วกัดกัน ตายครับ บ่อแม่พันธุ์ด้วย แล้วพ่อพันธุ์ก็ไม่เท่าไหร่นะ นั่นเป็นบ่อแม่พันธุ์นะ นี่บ่อแม่พันธุ์นะ อย่าดิ้นอย่าดิ้น อย่าดิ้นอย่าโดดอย่าโดดอย่าโดด โอ้ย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  นี่บ่อพ่อพันธุ์มันจะเล็กหน่อยนะครับ นะแรงมันเยอะนี่ใต้คางมันสองจุดเนี่ย สองจุดเนี่ยมันจะนี่ อย่าร้อง ร้องนะครับ ปลาดุกก็มีนะครับ โอ่งนี้ผมจะเอา ลูกอ๊อด ไอเขียดอีโม่มาลงนะครับนี่ ลูกอ๊อดเขียดอีโม่นี่เล็กๆนี่เยอะๆครับ เขียดอีโม่ เอาไม้มาใส่แล้วก็ให้มัน เวลามันกัดหางมันจะได้ขึ้นไม้นี่นะครับ เอาเขียดอีโม่มาจากกระมังที่ว่ามันวางไข่ไว้ น่าจะเยอะอยู่นะครับเนี่ยรอดเยอะเลยแหละ เอาหัวอาหารนี่แหละครับ ให้มันกิน นี่ บี้ให้มัน หัวอาหารปลานี่แหละ ปลาดุก บี้ มันกินอยู่นะครับ ไม่ต้องให้เยอะ ให้นิดเดียว น้ำจะเสีย นี่ บี้ให้มัน เดี๋ยวรอดูตอนมันกัดหางนะครับ ว่ามันจะขึ้น มันจะเยอะแค่ไหน มันก็จะขึ้นตอนี่แหละ อีกน่าจะประมาณอีก 3-4 วันนะครับ นี่มันกินอยู่นี่ ขึ้นกินเงียบๆๆ อยู่นี่ นี่เต็มเลยนะ มันขึ้นกิน กินอาหารที่ผมให้เมื่อกี้เนี่ย ฮวกเขียดอีโม่ครับ เยอะ ข้างล่างดำๆ ไม่ใช่หมดเลยเนี่ย ดำๆ กินอาหารอยู่ในนั้น ถ้ามันกินอาหารเป็น มันโตแล้ว เราน่าจะเลี้ยงอาหารมันได้ ถ้ามันกินเป็นนะ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ปลาดุก น้ำขุ่นอีกแล้ว เอาผักตบออกนะครับ ว่าผักตบมันเยอะไป ลองเอาออกดู แต่ก่อนมันใส่ผักตบเยอะ เอาออกหมด คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า แล้วก็ไปติดตามชมครับว่าฮวกเขียดอีโม่ที่มันอยู่ในโอ่งว่ามันจะฟักเป็นตัวมันจะเยอะแค่ไหนครับ แล้วก็ อะไร มะละกอ แล้วก็มะละกอว่ามันจะออกลูกไหม โอเคครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ